สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้เป็นตอนที่ 3 ของซีรีส์เติมพลังชีวิตด้วยการเฝ้าเดี่ยวจากพระคัมภีร์เอเฟซัส ซึ่งก็เป็นการเฝ้าเดี่ยวด้วยจดหมายฝากของท่านเปาโลที่ไปถึงคริสตจักรที่เมืองเอเฟซัสนะครับ ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรก ขอแนะนำให้ย้อนกลับไปฟังคลิปก่อนหน้า ค้นหาได้จาก playlist ของ YouTube ช่องนี้นะครับ พี่น้องที่รักเมื่อวานเราก็ได้รับเรม่าจากเอเฟซัสบทที่ 1 ข้อ 3 ที่เขียนไว้ว่า สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ผู้ทรงโปรดประทานพระพรฝ่ายวิญญาณนานาประการให้แก่เราในสวรรคสถานโดยทางพระเยซูคริสต์ สำหรับวันนี้เราก็จะมาต่อกันที่ข้อ 4 ซึ่งท่านเปาโลก็กำลังเริ่มแจกแจงให้พวกเรารู้ว่าพวกเราได้รับพระพรฝ่ายวิญญาณนานาประการอะไรบ้างนะครับ ผมจะอ่านช้าๆดังนี้นะครับ ข้อ 4 ในพระเยซูคริสต์นั้น พระองค์ได้ทรงเลือกเราไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะทรงเริ่มสร้างโลก เพื่อเราจะบริสุทธิ์และปราศจากตำหนิในสายพระเนตรของพระองค์ พี่น้องครับนี่ก็เป็นพระพรฝ่ายวิญญาณประการแรกนะครับ นั่นก็คือการที่คุณและผมซึ่งเป็นคริสเตียนนั้นเราถูกเลือก ไม่ใช่เพราะเราทำดีหรือเพราะเราเป็นคนดีนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เพราะเรามีผลงานยอดเยี่ยมที่ทำให้พระองค์ประทับใจไม่เลยนะครับ ดังนั้นข้อนี้จึงเป็นพระพรฝ่ายวิญญาณที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ มันเหมือนเพชรเม็ดงามเม็ดแรกที่ท่านเปาโลหยิบออกมาให้เราดูชัดๆ ข้อนี้บอกเราสองประเด็นคือ ประเด็นแรก พระเจ้าทรงเลือกคุณมาเป็นคริสเตียนตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ พระคัมภีร์ข้อนี้ก็ให้คำตอบว่า ก็ตั้งแต่ก่อนที่พระองค์จะสร้างโลกเลยนะครับ มาถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า คุณถูกเลือกตั้งแต่ก่อนสร้างโลก มันเป็นไปได้ยังไง มีความหมายว่ายังไง ถ้าคุณได้รับเรม่าพิเศษอะไร ก็จดลงสมุดเฝ้าเดี่ยวไว้นะครับสำหรับผม เรม่าที่ผมได้รับเป็นพิเศษก็คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์สอนผมว่าโดยการยกอุปมาเปรียบเทียบดังนี้นะครับว่า ถ้าเจ้าเป็นคนเขียนบทละคร ซึ่งมีตัวละครมากมาย และแบ่งเป็นตอนๆเป็น EP ต่างๆ เจ้าก็ไม่ได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในบทละครที่เจ้าเขียนขึ้นมา ใช่ไหม เจ้าก็จะอยู่เหนือเหตุการณ์ต่างๆในบทละคร ไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลา เพราะเจ้าก็วางแผนไว้หมดแล้วว่าจะมีตัวละครอะไรบ้าง ที่จะปรากฏขึ้นในฉากต่างๆ ตั้งแต่ตัวละครนั้นยังไม่ปรากฏขึ้นในบทละครเลย เมื่อผมได้ยินเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์พูดกับผมแบบนี้ ผมก็เก็ตขึ้นมาทันที นี่มันก็คือความหมายของคำว่าพระเจ้าทรงเลือกเราตั้งแต่ก่อนสร้างโลกเลยไงล่ะครับ คือเราอยู่ในแผนการทรงสร้างของพระองค์ตั้งแต่ที่พระองค์ยังไม่ได้เริ่มสร้างโลกขึ้นมานั่นเองก็เหมือนคนเขียนบทละคร ที่เขาก็มีแผนการที่จะ สร้างตัวละครขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่มเขียนบทละครไงล่ะครับ และตรงนี้คุณจะต้องเข้าใจเรื่องมิติของเวลาด้วยนะครับ พระเจ้าผู้สร้างโลกสร้างจักรวาลก็เป็นผู้สร้างเวลาด้วย พระองค์เป็นผู้กำกับนะครับ ดังนั้นพระเจ้าจึงไม่ได้ถูกจำกัดด้วยเวลา พระองค์อยู่เหนือกาลเวลา ไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดสิ้นสุด เป็นอัลฟาและโอเมก้า พระองค์รู้ตั้งแต่จุดเริ่มต้นและจุดจบของโลก ก่อนที่เส้นเวลาจะมีขึ้นซะอีกนะครับ มาถึงตรงนี้ผมก็ยังสงสัยว่า แล้วการที่เราได้รู้เรื่องนี้ มันจะเป็นพระพรฝ่ายวิญญาณแก่ผมและคุณตรงไหนอย่างไร ผมจึงอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วก็ลุกไปชงกาแฟมาดื่ม ขณะเดียวกันผมก็เฝ้ารอเรม่าพิเศษจากพระองค์ เมื่อดื่มหมดแก้วแล้ว ผมก็ได้รับเรม่าปิ๊งแวบขึ้นมา มีความคิดหนึ่ง ผุดขึ้นมาเองโดยที่ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะคิด นั่นก็คือการได้รู้ความจริงในเรื่องนี้มันเป็นพระพรฝ่ายวิญญาณมากที่สุดเลยนะครับ เพราะมันทำลายกรอบความคิด mindset แบบศาสนาทุกศาสนาในโลกเลย เพราะอะไรครับ ก็เพราะทุกศาสนาจะเน้นสอนให้กระทำความดีเพื่อจะได้ดี และเพื่อจะได้เป็นคนดีใช่ไหมครับ เราคงคุ้นกับคำว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แต่เมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าทรงเลือกเราตั้งแต่ก่อนที่เราจะ ถูกสร้างมาบนโลกนะครับ คือพระองค์เลือกเราตั้งแต่ยังไม่ได้สร้างโลกเลยด้วยซ้ำนี่มันจึงเป็นพระพรฝ่ายวิญญาณมากๆเลย เพราะอะไรครับ ก็เพราะ นี่ถือว่าเป็นจุดสำคัญสุดที่จะทำลายความเย่อหยิ่งของตัวเราเองนะครับ ซึ่งพยายามที่จะใช้ศาสนาที่เน้นการกระทำของตัวเราเอง มาทำให้ตัวเราบริสุทธิ์ชอบธรรมไงล่ะครับ พูดง่ายๆก็คือการใช้ศาสนามาทำให้ตัวเองเป็นพระเจ้าซะเอง ทุกสิ่งจะเกิดขึ้น ด้วยการกระทำของตัวเอง โดยปราศจากพระเจ้าในสมการชีวิต และมันก็ทำให้คุณและผมจะต้องเหน็ดเหนื่อยแบกภาระหนักของการพยายามทำตามกฎศาสนานั่นเอง แต่ว่าพระคัมภีร์ข้อนี้เป็นพระพรมากๆเลยนะครับ ให้แก่คุณและผม มันก็คือพระเจ้าได้เลือกเราแล้ว ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับความดี หรือการพยายามเป็นคนดี หรือมีความสามารถสูง หรือมีรูปร่างหน้าตาดี หรือมีผลงานยอดเยี่ยมที่เกิดจากความประพฤติการกระทำของเราแม้แต่น้อยเลยนะครับ เพราะอะไร ก็เพราะพระเจ้าเลือกเราตั้งแต่ก่อนที่เราจะมีตัวตนบนโลกซะอีกเลยด้วยซ้ำไงล่ะครับ มันเหมือนกับพระองค์ก็ทรงเขียนชื่อเราไว้ในใจของพระองค์ก่อนที่พระองค์จะสร้างดวงดาวซะอีก โอ้โหพี่น้องครับ นี่ก็นับว่าเป็นพระพรฝ่ายวิญญาณที่ได้รับเปล่าๆโดยไม่ต้องแลกมาด้วยการกระทำหรือความพยายามใดๆของตัวเราเลยนะครับเพราะว่าพระองค์เลือกเราตั้งแต่เรายังไม่ได้เกิดมาดูโลกเลยด้วยซ้ำความเข้าใจนี้มันทำลายกรอบความคิดแบบศาสนาของผมไปอย่างสิ้นซากเลยนะครับ คราวนี้มาใคร่ครวญพระพรฝ่ายวิญญาณในประเด็นที่2กันต่อ นั่นก็คือ แล้วคุณและผมถูกพระเจ้าเลือกเพื่ออะไรล่ะครับ พระเจ้ามีแผนการและมีพระประสงค์อะไรจึงได้เลือกคุณและผม ให้มารับเชื่อในข่าวประเสริฐมาเป็นคริสเตียน ท่านเปาโลกล่าวว่า พระประสงค์ของพระเจ้าก็เพื่อเราจะได้บริสุทธิ์และปราศจากตำหนิไงล่ะครับนี่คือพระประสงค์ของพระเจ้า ถึงตรงนี้ให้คนหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า มีเรม่าพิเศษอะไรที่พระองค์ต้องการจะบอกคุณหรือไม่อย่างไร ว่ามีพระพรฝ่ายวิญญาณอะไรในถ้อยคำประโยคนี้ครับ สำหรับผมผมก็เอาข้อนี้มาใคร่ครวญแล้วก็ลุกเอาถ้วยกาแฟไปล้าง ขณะที่ล้าง ผมก็เฝ้ารอความคิดที่จะผุดขึ้นมาเองโดยไม่ได้ตั้งใจจะคิด แล้วผมก็ได้ความคิดหนึ่งปิ๊งแวบขึ้นมา ซึ่งมาจากพระคัมภีร์2ทิโมธีบทที่1ข้อ9ที่กล่าวว่า พระเจ้าผู้ทรงช่วยเราให้รอดและทรงเรียกเราด้วยการทรงเรียกอันบริสุทธิ์ ไม่ใช่ตามความประพฤติและการกระทำของเรา แต่ตามพระประสงค์และพระคุณของพระองค์เองซึ่งประทานให้แก่เราในพระเยซูคริสต์ตั้งแต่ก่อนเริ่มต้นของกาลเวลา เห็นไหมครับพี่น้องข้อพระคัมภีร์2ทิโมธีบทที่1ข้อ9นี้ก็สอดคล้องกับ ข้อพระคัมภีร์ในเอเฟซัสบทที่1ข้อ4นี้นะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกถึงข้อพระคัมภีร์นี้ก็เพื่อจะมาตอกย้ำเรม่าพิเศษให้ผมอีกว่า เป้าหมายของการถูกเลือก ไม่ใช่แค่พระองค์จะช่วยให้เรารอดจากการถูกพิพากษาลงนรก แต่เป็นการเลือกเราเพื่อจะสร้างเราขึ้นมาใหม่ให้มีชีวิตที่งดงามบริสุทธิ์ในสายพระเนตรของพระองค์ มันไม่ใช่เงื่อนไขที่เราจะต้องประพฤติปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด แต่มันเป็นผลลัพธ์ที่พระองค์ตั้งใจจะทำให้สำเร็จในชีวิตเรา นี่คือจุดประสงค์หรือแผนการของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตคริสเตียนเราทุกคนนะครับ มาถึงตรงนี้ ผมจึงถามพระองค์ไปว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ แล้วผมจะต้องทำอะไร เพื่อจะบริสุทธิ์ปราศจากตำหนิตามพระประสงค์ของพระเจ้า แล้วผมก็สัมผัสได้ว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ยิ้มให้กับผมในวิญญาณจิต และตอบกลับมาว่า เจ้าคิดแบบ mindset พวกเคร่งศาสนาอีกแล้ว ผมงงมาก ผมจึงถามพระองค์ไปว่า ก็การทำตัวให้บริสุทธิ์ปราศจากตำหนิ มันเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับคริสเตียนเราไม่ใช่หรือพระองค์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ตอบผมว่า ใช่ นี่คือพระประสงค์ของพระเจ้า แต่ว่ามันถูกทำให้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว ผมร้องถามว่า อ้าว ตอนนี้ผมบริสุทธิ์ปราศจากตำหนิแล้วเหรอครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ยิ้มให้กับผมและตอบว่า ถูกแล้ว ก็ในวันที่เจ้าสำนึกผิดในบาปกลับใจ และอธิษฐานรับเชื่อพระเยซู วันนั้นเจ้ารับด้วยปากและเชื่อด้วยใจว่า พระเยซูคือพระเจ้าที่มาบังเกิดเป็นมนุษย์และก็มาตายบนกางเขนเพื่อรับโทษบาปทั้งหมดแทนเจ้า ในวันนั้นแหละ เจ้าก็ถูกนับว่าบริสุทธิ์ปราศจากตำหนิเรียบร้อยแล้ว มันก็เปรียบเสมือนนักโทษที่รอวันประหาร แต่จู่ๆได้รับการอภัยโทษ จึงถูกนับว่าเป็นคนบริสุทธิ์ เพราะมีคนมารับโทษแทนไปแล้ว คนนั้นก็คือพระเยซูที่เจ้าเชื่อไงล่ะ โอ้ my god เมื่อสนทนากับพระองค์มาถึงตรงนี้ ผมก็เก็ตอย่างแรงอีกครั้งแล้วนะครับ พระองค์มาตอกย้ำความเชื่อความเข้าใจให้ผมอีกว่าตัวตนใหม่ของผมเป็นใครแล้วในพระคริสต์ ซึ่งมันก็คือตัวตนใหม่ของผมที่พ้นโทษไปแล้วนะครับ ตัวตนใหม่ของผมตอนนี้เป็นคนบริสุทธิ์ปราศจากตำหนิในสายตาพระเจ้าเรียบร้อยแล้ว เพราะความเชื่อในการไถ่บาปที่กางเขนของพระเยซูนั่นเอง ผมได้รับการล้างบาปแล้ว ดังนั้นตัวตนใหม่ของผมจึงบริสุทธิ์ปราศจากตำหนิแล้วในสายตาพระเจ้า นี่คือตัวตนใหม่ในฝ่ายวิญญาณของผมนะครับ แต่ว่าในด้านความคิดจิตใจหรือการกระทำทางร่างกาย ผมอาจจะยังบาปอยู่ แต่ตัวตนฝ่ายวิญญาณของผมนั้นไม่บาปแล้วนะครับ เป็นคนบริสุทธิ์ปราศจากตำหนิในสายตาพระเจ้าเรียบร้อยแล้ว โดยทางความเชื่อในกางเขนพระเยซู พี่น้องที่รักครับ การเฝ้าเดี่ยวมันคือการสนทนาสื่อสารสองทางกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวคุณนะครับ เมื่อคุณอ่านพระคัมภีร์ไปประโยคนึง แล้วคุณก็หยุดอธิษฐานถามพระองค์ ขอเรม่าพิเศษ จากนั้นคุณหยุดนิ่งชั่วขณะ อาจจะไปชงกาแฟ หรือไปล้างถ้วยกาแฟ หรือไปอาบน้ำ ในขณะนั้นคุณก็รอฟังเสียงของพระองค์ ซึ่งมันก็คือความคิดที่ปิ๊งแวบขึ้นมาเอง โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจจะคิดนะครับ และก็เป็นความคิดที่สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกับข้อพระคัมภีร์ที่อ่าน นั่นแหละก็คือเรม่า คือเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พูดกับคุณในใจนะครับ เมื่อคุณได้ยินแล้วก็ให้รีบจดลงสมุดเฝ้าเดี่ยวไว้ เพราะถ้าไม่จดแค่ 2-3 วัน คุณก็จะลืมแล้วนะครับ และเมื่อคุณทำแบบนี้บ่อยๆทุกๆวัน จิตวิญญาณของคุณก็จะเชื่อมต่อกับพระเจ้าได้ง่ายและรวดเร็ว คล้ายๆคุณก็จะจูนคลื่นเครื่องรับวิทยุได้ตรงช่องสถานีของพระเจ้าได้อย่างแม่นยำ ซึ่งมันก็หมายถึงคุณจะค่อยๆคุ้นเคยกับเสียงของพระองค์โดยอัตโนมัตินะครับถ้าคุณทำบ่อยๆเป็นประจำไปทุกๆวันเป็นเดือนเป็นปีคุณก็จะยิ่งคุ้นเคยกับเสียงของพระองค์นะครับ พี่น้องที่รักครับพระพรฝ่ายวิญญาณในประเด็นที่2นี้มันก็สำคัญมากนะครับ คือตัวผมเองก็มักจะเผลอไปใช้กรอบความคิด mindset แบบพวกเคร่งศาสนาที่ชอบคิดว่า ต้องทำดีเป็นคนดีซะก่อนแล้วจึงจะถูกยอมรับโดยพระเจ้า แต่ว่าเฝ้าเดี่ยวทีไรพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็มักจะตอกย้ำความเชื่อในตัวตนใหม่ให้แก่ผมอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าผมมักจะชอบเผลอ ลืมแล้วก็หันกลับไปทางเก่า แต่การเป็นคริสเตียนนั้นเมื่อรับเชื่อพระเยซูแล้ว ก็ถูกทำให้เป็นคนบริสุทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับพ้นโทษแล้ว เหมือนคุณเป็นนักโทษแล้วคุณก็หลุดพ้นจากโทษในทุกข้อหาแล้ว เพราะพระเยซูรับแทนแล้ว นี่แหละคือตัวตนใหม่ และคุณและผมจะต้องท่องไว้ในใจเสมอให้มันซึมลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึกเลยนะครับ ซึ่งนี่ก็คือพระพรฝ่ายวิญญาณนานาประการในประเด็นที่2นะครับ คุณประการแรกคุณและผมถูกเลือก และ ประการที่2คือ เลือกมาเพื่อจะ ได้รับการไถ่กลายเป็นคนบริสุทธิ์ปราศจากตำหนิ ไม่ใช่โดยผลงานการกระทำของตัวเองแต่โดยความเชื่อในการไถ่บาปของพระเยซูนั่นเอง ความเข้าใจนี้มันจะทำลายกรอบความคิดแบบศาสนาไปอย่างสิ้นซากเลยนะครับ หลักการของคริสเตียนก็คือ คุณไม่ได้พยายามทำความดีเพื่อจะเป็นคนดี เพื่อ จะให้พระเจ้ายอมรับคุณ แต่คุณถูกนับว่าเป็นคนดีเรียบร้อยแล้ว คุณจึงทำดีต่างหากล่ะครับ มันกลับกันกับความเชื่อของทุกศาสนาบนโลกเลยนะครับ คุณไม่ได้พยายามทำดีเพื่อจะเป็นคนดีแต่คุณเป็นคนดีแล้วคุณจึงทำดี นี่คือหลักการของคริสเตียนนะครับต้องจำไว้ให้ฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกเลยนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้เราก็หยุดที่ข้อ 4 ก่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยไปต่อในข้อ 5 ถึงตรงนี้ให้เรามาร่วมสนุกกันนะครับให้คุณใคร่ครวญคำถามต่อไปนี้แล้วก็พิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ข้อแรก เมื่อคุณทำผิดพลาด หรือล้มลงในความบาป ความคิดแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวของคุณ จะเป็นแบบไหนครับระหว่าง กอไก่ ฉันจะต้องพยายามให้มากขึ้นต้องทำดีเพื่อชดใช้ความผิด ซึ่งตรงนี้เป็นความคิด mindset แบบศาสนานะครับ และข้อขอไข่ ฉันจะต้องกลับใจยึดมั่น หันมาเชื่อในตัวตนใหม่ว่าพระเยซูไถ่ฉันแล้ว และฉันเป็นที่รักของพระเจ้าแล้ว ซึ่งนี่คือ mindset แบบพระคุณ และเมื่อคุณมั่นใจในตัวตนใหม่ที่เป็นคนดีแล้ว คุณจึงทำความดีด้วยความมั่นใจในตัวตนใหม่นั้นแหละครับ ข้อ 2 ลองใช้เวลาสักครู่ใคร่ครวญความจริงที่ว่า ในสายตาของพระเจ้า คุณบริสุทธิ์และปราศจากตำหนิแล้ว ความจริงนี้ช่วยปลดปล่อยคุณจากความรู้สึกผิดบาปหรือการตำหนิตัวเองในเรื่องใดในอดีตที่ผ่านมาบ้าง ข้อ 3 การตระหนักรู้ว่าคุณเป็นคนชอบธรรมในพระคริสต์ไม่ใช่กำลังพยายามทำเพื่อจะเป็น แต่เป็นแล้วจึงทำมันได้เปลี่ยนแปลงแรงจูงใจในการทำดีของคุณอย่างไร จากที่เคยทำเพราะเป็นหน้าที่หรือเพราะกลัวถูกลงโทษ ก็เปลี่ยนเป็นการทำเพราะความรักและการขอบพระคุณแทนหรือไม่อย่างไร ข้อ 4 คุณเข้าใจความแตกต่างของคำว่าทำดีเพื่อจะเป็นคนดี มันแตกต่างกับคำว่าคุณถูกนับว่าเป็นคนดีแล้วคุณจึงทำดี มีความแตกต่างกันอย่างไร พี่น้องที่รักครับ ผมหวังว่าเฝ้าเดี่ยววันนี้จะช่วยเติมพลังชีวิตชาร์จแบตเตอรี่ฝ่ายวิญญาณของคุณให้เต็มล้นเลยนะครับ และพรุ่งนี้เราก็จะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่อในข้อถัดไป เพื่อรับการชาร์จแบตฝ่ายวิญญาณกันอีก แล้วคุณก็จะมีจิตวิญญาณที่เข้มแข็งเต็มล้นด้วยพลัง ที่จะเป็นคริสเตียนซึ่งเกิดผลเป็นท่อพระพรไปสู่คนมากมายได้ อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ